ไม่ได้ตัวยิงฮิวเลยอะ
แล้วเพื่อนหยิบตัวโล่มาด้วย <laughs> เอ้ย ฝั่งมันก็มีเหมือนกันว่ะ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
แต่มันมีไอ้หัวเห็ดอะกูไม่ชอบกูไม่ชอบไอ้หัวเห็ด
ไอ้เขียวมันสู้เราไม่ได้ เรามันเดือดกว่ายังไงล่ะเพื่อน แต่เราไอ้เขียวมันเก่งอยู่นะ ไอ้เขียวอะ
ก็ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งนะเว้ย
<laughs> ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ เอ้ย
ไอ้ยมันกระโดดขึ้นมา
ไอ้กอเลีย กอเลียมันยิงเรา ยังไงน้อง
ไม่ต้องเข้าไปเลย
สู้เราไม่ได้ไอ้เขียว ไอ้เขียวโดน ไอ้เขียวตาย
ดูให้อยู่
เฮ้ย
ไปเอ้ยมันมีคนมาข้าง
เพื่อน ขอโทษ เราลงมาก่อน เราช่วยนายไม่ได้ ไอ้กูยิงหัวมันอยู่เพื่อน
ๆนะ
นี่ไงเราทำเพื่อนเราทำไม กอเลีย กอเลีย กอเลียโดนยิงหัวไปน้อง เกือบตายไปโถ่เอ้ย เหลือใครอีก ไอ้เขียวอยู่ไหนวะ ไอ้เขียวอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ไอ้โล่ กูยิงโล่ได้ โล่แตกไวมาก
ไอ้ไอ้หมอนี่
ไอ้เขียวมันไปไหนแล้ววะ
ไอ้เขียวมันไปซื้อข้าวแกงมั้ง
<laughs> โอ้ย กูหิวข้าวเลย กูยังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ย
เอ้ยอยู่ข้างล่างไอ้เขียวอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เขียว ไอ้เขียวโดน ไอ้เขียวตาย สวยครับ
ไอ้ไอ้
ตรงกลางตรงกลาง
เอ้ยมีไอ้กลางโล่ไอ้ไอ้กลางโล่อยู่ตรงบันไดเดินลง
ตรงกลาง กอเลียกอเลียกอเลีย กอเลีย กอเลีย โอ้ย
กลางโล่อยู่
ยิงหัวกอเลียไป
L L ลอง
เดี๋ยว
กลางโล่อยู่ข้างล่าง
จริงเหรอ ตรงไหน
กลางโล่อยู่เอออาร์ช็อตไอ L L ลอง
<laughs> มันคือตรงไหนบ้างวะเนี่ย R short L long สรุป ตรงไหนคือ L long ตรงไหนคือ R short ก่อน อ้าว มาเจอพอดีน้อง
ไอ้โล่มันอยู่เนี่ยบันไดบันไดฝั่งนู้นเอาแล้วว่ะ
เราดักเราดักคนละมุมเลยปะล่ะ
เพื่อนมากลางโล่
คนละมุมเลยปะล่ะ
เฮ้ย ไอ้โล่มาไอ้โล่มา
โอ้ย โอ้โห โอ้
ไหนไม่รู้มัน
มันเปิดก่อนสะท้อนนี่กูยิงใส่หมดแม็กเลยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ใครยิงกู เออนี่ไงกว่ากูจะได้คิวหนึ่งคิวมันยากลำบากเหลือเกิน นี่ไงเราแอบทำไมน้อง ไอโล่ไอโล่
ใครขี่มาใครขี่มา
เอ้า
โอ้ยแม่งกลางโล่กระโดดลงมาว่ะ
<laughs> กลางลงไปข้างล่างทำไมวะ ก็เลยอยู่ข้างหลังเพื่อน ดักคนละมุมเลยปะล่ะ
เพื่อนกันเหรอนี่เอาเลยเพื่อน
มึงว่ามันจะขึ้นมาอีกปะ
เดี๋ยว
<laughs> นี่ดี มันไปไหนแล้วอ่ะ
เริ่มไม่เล่นด้วยแล้วว่ะ
เอ้ย มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง
มันยิงไอ้นั้นเล่นว่ะ
มันไม่ขึ้นมาแล้ว เราเกรียนมันเกินไปยังไงแล้ว มันโยนเกมไปแล้ว <laughs> ดูดิ
กูมายืนรออยู่ตรงที่มันกระโดดลงมาเลยเนี่ย
มันปาสติกเกอร์อัดอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ย
โอ้ยกูโดนเด้งออกมา
กูตาย มันมีเกาะสะท้อน เอ้า ไม่มอง ไม่หันหลังมองอย่างนี้ครับ ยังไงน้อง กูช่วยมึงเองเพื่อน ไอ้กอเลียอยู่ไหนวะ นี่ไงเรา
ไอ้หมอนั่น
ไอ้หมอนั่นกับไอ้หมอนี่วะ
เมื่อกี้กูกระโดดลงไปกับเพื่อนแต่กูโดนมันดีดได้โดนสปริงดีดกลับขึ้นมา
<laughs>
เลยเพื่อนเลยตาย ไอ้ลุงไอ้เงี้ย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 อยู่ตรงกลางแต่มันแยกร่างได้ด้วยอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ ตอนมันแยกร่างอย่าเพิ่งไปยิงกับมันนะ มันยิงแรงนะ ไอ้กอเลียโดน กอเลียตาย
ไม่เจ็บ
สวย เฮ้ย เรามันของจริงจัดเลยว่ะ
มันตะโกนว่าเงี้ยเงี้ยเงี้ยนะ
ไม่ใช่ละ อันนั้นกูว่ามึงละ
จริงมันตะโกนเสร็จแล้วมันก็แยกร่างอ่ะ
<laughs> เอาวะ ทีมเรามันของจริงว่ะ
มันเหลือสิบห้าวันอ่ะกูว่ากูน่าจะไม่ทันแน่เลย
ไม่ ของรางวัลใน ในเซตเนี้ยมึง เดี๋ยวมันก็จะรี มันก็จะรีมาให้ใหม่
ถ้าเรายังไม่มีอะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แอมโอเดเอ้ย
เพราะว่า
มานี่
ตอนที่กูเล่นแรกๆเลยอะ
กูหิวให้อยู่ข้างหลัง
Hall of Fame มันยังไม่มานะ มันยัง กูไม่รู้ว่ามันรีหรือเปล่า
อ่าฮะ
เพราะว่าช่วง ช่วงที่มาเล่นน่ะ ช่วงที่มาเล่นแล้วกลับมาใหม่ มันก็ มันก็มีของรางวัลให้รับใหม่แล้วอะ
เนี่ย มึงหันขึ้นไปดูเนี่ยเพื่อนบอกแล้วให้ลดหุ่นบ้างติดประตูเลยเห็นไหม
<laughs> กูได้ทริคในการเล่นตัวนี้กับเพื่อนเยอะเลยวะ มันมายืนยืนอยู่บนด่านอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
นี่ไงเรา
เฮ้ย
เว้ย
หิวให้อยู่หิวให้อยู่ มามาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่ไอ้น้อง
โอ้ย ไอ้หิวกูด้วย กูกำลังจะตาย
โยนโดนให้แล้ว
เออว่ะ เกรียนดีว่ะ ไอ้อ้วน นี่ไงเรา
ไอ้ลุงมีตัวมาฝั่งกู
เฮ้ย ยิงมันเพื่อน โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ดีไงเราเพื่อน
โอ้ยลุง
โดนเกลลิงกันเข้าไปยังไงเรา <laughs>
มันไม่รู้ว่ากูซุ่มอยู่ตรงนี้ไหม
เฮ้ย ดีไง ไอ้อ้วนอยู่นี่ ไอ้อ้วนอยู่นี่ นี่ไง โอ้ย
เอ้ยโอ้โห มันกลางพีระมิด
จะมาสู้กูได้ยังไงเรา บินทำไม บินทำไมก่อน บินทำไมก่อน เฮ้ย เรามันของจริงจัด
แอมเพจออนเซตแล้วอ่ะหนึ่งตัวนี่คือกูตาย
<laughs> มันโกง เคทลีนแบบโกงจังวะ
<laughs>
ได้เลเวลสิบมายิ่งโกงแบบยิงแล้วก็ลด speed ฝั่งเขาด้วยอ่ะ โอ้โหโกงจัด ดูดิ เฮ้ย อะไรมันโกงขนาดนี้วะใครยิงมาจากไหนวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันเล็งกูก่อนมันเล็งกูก่อน มันมีตรงนู้นอะที่มัน
โอ้ย
กลางพีระมิดได้อะ
ไอเด็ก ไอเด็กตาย ไอเด็กตาย เฮ้ย สิบสามตัวแล้วว่ะ แป๊บ แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ย
ไอ้ตรงหอนี่
นี่ไงเราโดนหัวไปน้อง นี่ไงเรา สิบสองตัวครับ บินทำไมก่อน บินทำไมก่อน บินทำไม
บินบินทบาทไงถ้าเกิดไม่บินก็ไม่มีอะไรกินเนี่ยดิ
อ้าว <laughs> เฮ้ย อาติ <laughs> เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็กน้อยมาเด็กน้อย
มาจากไหนเนี่ย อ้าว สิบสี่คิวเลยเหรอ เฮ้ย
ก็คือตายตายหนึ่งนี่คือกูเอง
<laughs>
ไม่ต้องแย่งกันอุ้ย อุ้ยนี่สินะข้อดีของการไม่ลดน้ำหนัก
เฮ้ย
คือกิ้งมาแบบนั้นได้นี่เอง
สวยจัด
โหดจริงๆเพื่อน
เฮ้ย เดินยัดเลยละกัน ยี่สิบหนึ่งบ้าไปแล้ว
หนึ่งคือกูเองยังไงล่ะ
แคทลีมันโหดจังวะ
กูเพิ่งเห็นว่า ไอ้ตัวเพื่อนเนี่ยอยู่เด็กเนี่ยมันกิ้งหลุนๆได้ด้วยเหรอแบบออกมาวิ่งอ่ะหลุนๆเนี่ย
ได้ มันเป็น ulti มันเว้ย ulti มันจะกิ้งหลุนๆ ถ้าไปกับทีมได้เว้ย แต่ถ้าเอาไปเล่นคนเดียว อย่างเช่นไปลง deathmatch เราส่วนใหญ่โซโล่ใช่ปะไปลง deathmatch อะถ้าไม่ไปกับทีมหรือไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปเล่นในโหมด rank กัน โหมด rank ไอ้พวก ไอ้ด่านไอ้นั่นอะด่าน เขาเรียกว่าด่านอะไรวะ ด่านยึดฐานที่มั่น
เร็วเด้อ
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรง
นี่ไง
อือ
กลางโล่ทำไมน้อง โล่แตกไปโล่แตกไปสวยครับ
กลางโล่ให้เพื่อนไม่ทันกลางโล่ให้เพื่อนไม่ทัน
เฮ้ย
ไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
โอ้ยมันโอ้โหมันเล็งกูฆ่ามันไอ้ยิงหัวสวย
กูรับ damage ให้ วิ่งกลับไปบ้านเรานี่แน่นี่แน่ อ้าวตานี้หนึ่งคือมึงว่ะลุง
<laughs> มันน่าจะไม่มีแค่หนึ่งอ่ะ มันน่าจะมีเยอะอยู่อ่ะ
เอ้ยไอ้กลางโล่ไอ้กลางโล่มันไม่รู้
โอ้ย เอโลมันกลางโล่
เออ
โอ้ย
กูเป็นด้วยแล้ว
เชี่ย มันมีไอ้วิบวับ
มันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเอื้อ
สวยเพื่อน
เด็กตกไปแล้วอ่ะ
สวย กลับมาก่อน กลับมาก่อน
ไอ้คิวไม่ถึงเขาเรียกว่าฮิวทะลุกำแพง
ฮิวฮิวให้ฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวให้เพื่อนก่อน
เพื่อนเก็บเลือดไปแล้วเพื่อนเก็บเลือดไปแล้ว
นี่นี่นี่ มันจะออกขวา มันจะออกขวา
ไอ้กลางโล่ไอ้กลางโล่
โอ้ย
ไม่นะ
ไอ้กูตายตาย กูขยับไม่ได้
เห็นเปล่าเห็นว่ามันตะโกนเงี้ยนเงี้ยนยิงด้วย
กูขยับออกจากไอ้วงกลมไม่ได้ มันคืออะไรวะ กูงง
กูบอกแล้วว่ามันติดพุงณวันนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนเราแอบยิงฟรีอยู่ข้างบนหัว
<laughs> ใช่
แม่ง
มัน มันก็งงอยู่ว่าเพื่อน เพื่อน เพื่อนเราอยู่ไหน เดี๋ยวกูดักยิง ยิงมุมนี้ให้ มุมนี้กูยิงได้
แล้วคือมันมาสามตัวเว้ยมันงงว่าทำไมกู damage เยอะขนาดนั้นเว้ย
<laughs>
มันตายหมดเลย
เอ้ยเอ้ย
เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเอ้ย
มันอยู่ไหน
ไอ้กลางโล่ไอ้กลางโล่เฮ้ยกูโดนปั่นแห้ง
เฮ้ย มันเบเบด มันเบเบด มันเบเบดกูยิงมันเอง สวย
เชื่อยับเลยโดนปั่นแห้ง ไอ้เขียวมันไปซื้อแกงไงล่ะ
เอ้ย
ไอ้นี่นี่นี่
ฆ่ามันไอ้ เพื่อน
ไอ้หมอนี่
มันวิวับไปไหนแล้ว
ไอ้มันมีความหนีไปแล้วเออกูไล่ยิงตูดมันอยู่กูไล่ยิงตูดมันอยู่ไล่ยิงตูดมันอยู่
ฆ่ามัน เอ้ย มันจะตาย
มันจะเก็บเลือด
นี่ไงเรามาหากูทำไมแล้วกูยิงไอ้เขียวเอง
มันจะเก็บเลือด โอ้โห
ไอ้เขียวมันกำลังจะตาย
ไอ้เขียวมันเป็นนักสิ
ไอ้เขียวโลมาก ไอ้เขียวไปเพิ่มเลือดแล้วว่ะ
ไอ้เขียวมันกลับไปเก็บของที่บ้านแน่
เดี๋ยวกูทำลายโล่มันเองเพื่อน โล่มันแตกแล้ว โล่มันแตกแล้วกูยิงหัวมันอยู่
เฮ้ยไอ้ตัววิพับ
สวย ไอ้เขียว ไอ้เขียวจะตาย ไอ้เขียวตาย
มาเลยมาเลย
ไอ้วีวับมันไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ไอ้ตัวนึงวิ่งไปทางนี้ วิ่งไปวิบวับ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 
วีวับมันไปไหนแล้ว
มันวิ่งไปทางเอลลอง
แอลลอง แอลลองตลอดเลย ไอ้มึงโดน เดี๋ยวกูแก้แค้นให้ ทำเพื่อนกูทำไมวะ
เอากูนึกว่ามึงวิ่งมาด้วยกัน
นี่ไงเรา ยิงยิงยิงเกาะยิงเกาะ
เฮ้ยเพื่อนกิ้งหลุนๆไปแล้ว
โอ้ย มันมันจะวาร์ปมาเชื่อกู
เห็นว่ามันร้องเงี้ยนๆอีกแล้วมันร้องเงี้ยนๆอยู่ตรงผม
นี่นี่มันเงี้ยนเงี้ยนอยู่นี่ โอ้ยกูจะตายแล้วอุ้ยเกือบตาย
เก็บเลือดเก็บเลือด
เกือบตาย
อ้าวไม่ไม่ทันเดินได้เก็บ
ไม่เป็นไรมีฮิวอยู่
ไม่ทันเดินได้เก็บไม่ทันเดินได้เก็บอะไรวะ
งงเหมือนกัน <laughs> ฮิวเพื่อนก่อนโอ้ยไอโลมันโอ้ยโอ้ยอุ้ย
ไปเลยเพื่อนฉันเลือกนาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เมเจลลี่
เหมือนได้ยินเสียงใครเดินเดินมาฝั่งขวาวะเอ้ยไอขวามา
อันนี้มันของเกียร์
นี่ไงเรา
เอา ไอ้ตัวเยลลี่มันยิงกูตายเหรอ
มันกลางโล่มันกลางโล่กูทำลายโล่มันเองเพื่อนกูเล็งหัวมันอยู่
เออกูฮิวให้อยู่กูฮิวให้อยู่กูฮิวสู้
นี่ไง นี่ไงอุ้ยจะตายเอา
ลุงลุงถอยมาหน่อยฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันฮิวไม่ทัน
<laughs> จะตายเอา โอ้ย
ลุงก็ยิงเป็นป้อมเลย
มันจะ warp มามันจะ warp มาเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงมาจากไหนเนี่ย
<laughs> มันยิงมาจากไกลๆอะเพื่อนมันกลางโล่ให้อะ
ไม่
นี่ไงเรา
พอดีแล้วทำไมมันตายล่ะ
เจอวิงยิ่งยังไงล่ะเพื่อน เอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่า
ของจริงจัดทีมเราเนี่ย
ลูกพุงโชว์ด้วยอย่างเอาเลยวะ
ยังเอาจริงเอาอย่างมากก็สำหรับคลิปชวนเพื่อนมาเล่นนะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ